ตลาดนั่นเนี่ย
แมวมันมึนขัดขวางการไปตลาด
ครับรถทั้งวัน
อ้าวป้าป่าบางเซนอะ
ไปสองไอตัวเล็กลงมาก่อนมาแล้ว
เอาแมวอันนะเอียงคอมองอีกแล้ว ไอ
ตลาด้ก่อนไปนู่นไปกินข้าวนู่นไป
ไม่กลัวแล้วเนี่ยไม่กลัวแล้วเนี่ย
มองหน้าเฉยๆ ไปแล้ว
ขึ้นไปหา
พ่อไปตลาดก่อนแล้ว ให้พ่อไปตลาดก่อนแล้ว
ว้ายหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว สีหมอกบอลให้ไปไหนให้
ไปพ่อไปตลาด
อุ้มน้องลงสิ
มาแล้ว
อุ้มน้องลงเซ <laughs> ดูไปอ้อน
มา
อุ้มน้องลงสิ อุ้มดีๆ
ออกไปเถอะ
ดูท่าจับอุ้มสิ
ชอบ ขวางนั่นเนี่ยโอ้โห
ป้าป๋าอุ้มแมวไม่เป็น
จับไม่ถึงนี่
อุ้มแมวไม่เป็นแล้วโทษว่าแมวมันดื้อเนี่ย มันเป็นยังไง
มาลงมาก่อนป้าป๋า
คงแม่แมว
มาแล้ว
ดังทำหมัน
มาเดี๋ยว
คนสวยทำหมันแล้วสวย
อ่ะไม่ต้องลงมา
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวมานี่
ไม่ต้องลงที่แปลว่าลง
จับก่อนจับไอ้สองตัวเล็กไว้ก่อนนะ
โอเคแม่แมวห้ามไม่ได้
รอตรงนี้ก่อน
มันเป็นยังไงอะไม่มันเป็นยังไง มันคืออะไร นี่ตัวอะไร มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร หายไปเกือบ2 วันโผล่มาอีกทีหลังดำ อาชัวนานะอาชาโนโน อาโนนานี่ ดึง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  นี่คือสภาพบ้านหลังนี้จะมีแมวทั้งหมด3 ตัวที่เลี้ยง อีกหนึ่งอัตรานั้น ไม่ได้เลี้ยงแต่ก็ไม่ กินของกินบ้านนี้ กล้องไม่กล้องดำมืดตื้อตื้อตะลือตื้อตื้อตื้อ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ จับคอแมว มันเป็นยังไง ตัวอะไร อะดังอะดังอะดัง จบคลิป